กิจกรรม รูปร่างและส่วนประกอบของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ ตอนที่1หยดน้ำบนกระจกสไลด์1หยด ใช้ปากคีบ ลอกเยื่อหัวหอมแดงออก ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้ววางบนกระจกสไลด์ หยดสารละลายไอโอดีน1หยด วางกระจกปิดสไลด์ทำมุมประมาณ 45 องศา ใช้เข็มเขี่ยรองรับกระจกปิดสไลด์ แล้วค่อยๆลดเข็มเขี่ยลงจนกระจกปิดสไลด์ปิดลงสนิท ใช้กระดาษเยื่อแตะข้างๆกระจกปิดสไลด์เพื่อซับของเหลวส่วนเกินออก นำสไลด์ไปส่องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ โดยใช้เลนส์ใกล้วัตถุ กำลังขยายต่ำ และสูงตามลำดับ สังเกตและวาดภาพที่เห็นภายใต้กล้องจุลทรรศน์ หยดน้ำลงบนสไลด์ ใช้ปากคีบ เด็ดใบของสาหร่ายหางกระรอก บริเวณใกล้ส่วนยอด1ใบ นำสาหร่ายหางกระรอก วางบนหยดน้ำบนสไลด์ ปิดด้วยกระจกปิดสไลด์ นำสไลด์ ไปส่องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ โดยใช้เลนส์ใกล้วัตถุกำลังขยายต่ำและสูงตามลำดับ สังเกตและวาดภาพที่เห็นภายใต้กล้องจุลทรรศน์